สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Colorsrich handmade วันนี้ก็อยู่กันในมุมมองของห้องนะคะห้องเราเอง ที่เห็นตรงนี้ไม่คืออะไรนะ พัดลม ก็ที่เห็นตู้สีฟ้าๆตรงนั้นน่ะ มันคือ ที่เล่น Pet Shop นะ <laughs> เราว่าเดี๋ยวเราจะทำคลิป Pet Shop สักหน่อย ก็นี่เป็นการแจ้งข่าวไปในตัวนะ ก็ว่าจะทำคลิปพวก Pet Shop แต่ต้องดูก่อนนะ ถ้าเราได้ Pet Shop ที่อยากได้จาก eBay มาเมื่อไหร่ เราจะทำคลิปเมื่อนั้น แต่ต้องการคนติดตามถึง 5 คน แล้วก็ยอดคนดูให้ถึงประมาณ ยอดไลค์ดีกว่า ประมาณ ก็ 5 เท่าเดิมอ่ะ โอเค มาเข้าเรื่อง A B C squshitag กันดีกว่า เดี๋ยวบทลงโทษเหรอ ว้ายขออภัย ดูในกล่องกัน นี่ ถ้าไม่มีจะเอาอันนี้ทำยังไงรู้ไหม ตีหัว 10 ครั้ง โอเค มาเริ่มจากน้ำกุหลาบ ตัว A กันก่อนเลย ตัว A นะคะเดี๋ยว <coughs> Apple ตัว A ก็คือ Apple ไม่ใช่แค่ตัว A ที่มันเป็นชื่อ Apple นะ นี่ด้วย LED อ้ายบ๊าบ้ามาเลยตอนนี้
ปิดประตูด้วยนะเดี๋ยวเจาะสว่านดังมากเลย
Oh no เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งทุกคนคะเราต้องรีบแล้วอะแป๊บนึงนะบ้าบ้าบ้า หนูจะไปไหนออกมาก่อน ช่าง โอเคเรามาดูความสโลว์กันกันดีกว่า 1 2 3 4 5 6 7 7 วิ ต่อไปตัว B แบบนะ หาก่อน เราขอเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันนะ นี่ ไม่แน่ใจได้หรือเปล่า ถ้าไม่แน่ เพราะว่ามันก็เป็นได้ทั้งเพนกวินเป็นทั้ง bird อะ ของไอบูม ไม่แน่ใจ ตี5 ครั้งก่อน มาดูความ slow กัน 1 2 3 4 4 วิ น้ำตะกี้มันหอมดีนะ คุณเห็นใช่ไหมคะว่าช่องน้ำว้าหรือน้ำว้านัทลินอะไรนั่นน่ะ เขาจะใช้เพนกวินตัวนี้ ต่อไปตัว C โอ้ ขอดูกล่องก่อนนะ มีเปล่า มีเป็ด ถ้างั้นคงต้องใช้ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ แท็กของมันจะอยู่ในกล่องใส่แท็กของเรา ซึ่งเราก็เอาถุงซิปล็อกมาใส่ก่อน ไม่แน่ใจได้หรือเปล่า ปิ๊งปิ๊ง ถ้าใครรู้ว่าไอตัวเพนกวินกับตัวนี้ได้ก็ คอมเมนต์บอกด้วยนะ ถ้าไม่ได้ก็คอมเมนต์ ดูความ slow กัน 1ก็ลืมเลย 2 3 4 5 6 7 8 8 กลิ่นโอเคเลยนะ เป็นของ โอ้ยังเจ๋วเลย โอลิเกอร์ ใครรู้จักอะไรของโอลิโก้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะ ต่อไป D จะมีไหมเนี่ย ไม่มีอ่ะ10 รอบ นี่มัน20 รอบแล้วนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไม่มีใครคอมเมนต์เตือนเลยเหรอ มันเกินอ่ะ ตีจนเป็นอัลไซเมอร์เลยเนี่ย ต่อไป E ต่อเรื่อยๆกัน19แล้ว20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30ต่อไป A B C D E F เอามาตลอดเลย G ไม่มี เฮ้ย เฮ้ย ตัว B เรานี่ ตัว B เรามี ลืม แป๊บนึง เอ้ย โดนตีหัวเฉยๆเลยอ่ะ โอ้ยทำไมอ่ะ ทำไม บิงจูนั่นเอง โอ้ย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 โอเค อ้อลืมให้ดู นี่ G ไม่มี A B C D E F G H ไม่มีหรือเปล่า เบื่อแล้วอ่ะ H I ไม่มี J ไม่มี K มี โอ้ย ให้ ช่างมันเถอะ อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้เลย เป็นชื่อแบรนด์ของมันนะคะ เห็นหรือเปล่ามันจะมีเคที่อยู่ อยากได้สตรอเบอรี่ใส่ลูกยัง แล้วก็อยากได้ เค้กไอบูมด้วย อันนี้ขี้เกียจเก็บเดี๋ยวค่อยเก็บ เฮ้ย A B C D E F G H I J K L M N O P ในที่สุด เวลานี้ก็มาถึง ตัว P เรามีสองอย่าง พีชกับเพนกวินไง ลืมตีหัว โอเค พีช เนี่ยมองเห็นไหมเนี่ย ต่อไปเพนกวินก็บีบไปแล้วนะ เราชอบเสียงมันเวลาบีบอะ มันจะติดนิ้ว เดี๋ยวให้ดูตำหนินะคะ เฮ้ย ดูสิ เขาบอกว่าพีชส่วนใหญ่จะเป็นตำหนิที่ร่องตูด เราลองตูด เราไม่มีนะ บอกไว้ก่อนเลยว่าเราไม่มี เราต้องรีบทำก่อนที่สว่านจะมา A B C D E F G H I J K J K L M N O P Q ไม่มี R S มีอันนี้เอาอันนี้ก่อนเลยกัน ชิป ชีปอะไม่ใช่ชิปนะ ชิปหายแล้ว เสียงสว่านมาแล้ว <laughs> แกะหรือกันนะ สว่านมาแล้ว อย่าไปสนใจเราจะพูดเสียงดัง ต่อไป เราไม่แน่ใจนะมันเป็นตัว Z หรือตัว X อันนี้จะเป็นซาลาเปาของเหลยเหลยนะคะ เนี่ยค่ะ มันมาแล้วค่ะทุกคนเราจะพูดดังๆนะ ถ้าเราพูดดังๆแล้ว ทุกคนไม่ชอบ ขอโทษด้วย ก็จะเป็นซาลาเปาของเหลยเหลย ซึ่งเราเกลียดกลิ่นมันมากเลยค่ะแน่ค่ะ เดี๋ยวบีบให้ดู สโลใช้ได้นะ แต่ว่า กลิ่นมันแย่มาก โอเค A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W S X D Y and Z เอา X กับ Y ไปก่อนนะ เอาวันนี้เป็นตัว Z ด้วยหรือกัน ถ้าผิดก็บอกด้วยนะ โอเค ต่อไปสิ่งที่ พวก แก ไม่ใช่ พวกคุณทั้งหลายแหละที่ดูอยู่เนี่ย ไม่รู้นั่นก็คือ watermelon เราไม่รู้อุนจิมันต้องเป็นตัวอะไรเราก็ขอให้มันเป็น watermelon เลยกันนะ เพราะมันเป็นรูปแตงโมแล้วมันก็มีอีก นี่เลย ไม่สโลแต่เราชอบกินมัน อันนี้เป็นของอะไรไม่รู้อ่ะ เขาบอกว่ามันเป็นของคอนนี่ โอเค ก็ ไม่ได้จะทิ้งนะ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปกับ <laughs> แกะนะคะ บ๊ายบายอ้ออย่าลืม เราขอท้าต่อช่องข้าวหอม R dot นะคะ ข้าวหอม ฉันท้าแกแล้วนะ แกต้องทำให้ฉันเห็น และแกก็บอกในคลิปด้วยว่า แก รับคำท้ามาจาก ฉัน บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ